สวัสดีครับ วันนี้นักเรียนนะครับอยู่กับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ในเรื่องของมารยาทไทย สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาเรียน การยืน การเดิน การนั่ง และการนอนนะครับ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วตามครูกล้ามารับชมเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มจากการยืนนะครับ นักเรียน การยืนนะครับในหัวข้อที่ 1 ก็คือ การยืนเคารพธงชาติ นะครับ ให้ยืนตรงแสดงความเคารพโดยหันหน้าไปหาธงชาติ เมื่อเพลงจบนะครับ เพลงชาติจบให้ค่อมศีรษะคำนับนะครับ การยืนนะครับ ในหัวข้อที่ 2 คือ การยืนสนทนากับผู้ใหญ่ นะครับ ให้ยืนตรงเท้าชิด ประสานมือกันอยู่ต่ำกว่าระดับเอว ค่อมตัวเล็กน้อย ไม่ควรยืนชิด หรือห่างจากผู้ใหญ่จนเกินไปครับ การยืนในหัวข้อที่ 3 นะครับ การยืนเข้าแถวคอย นะครับ ให้นักเรียนเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ และเรียงตามลำดับก่อนหลัง ซึ่งเราก็ต้องใช้เป็นประจำนะครับ เวลาเรามาที่โรงเรียน ในเวลาที่เราซื้ออาหารกลางวันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นมารยาทในการเดิน นะครับ หัวข้อที่ 1 ก็คือ การเดินผ่านผู้ใหญ่ นะครับ ในการเดินผ่านผู้ใหญ่นี้ นะครับ ก็จะมี 1.1 การเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะที่ผู้ใหญ่ยืน นะครับ ไม่ควรเดินลงส้นหรือมีเสียงดัง และต้องผ่านในระยะพอสมควร ทั้งชายและหญิงให้เดินผ่านในลักษณะสำรวม ปล่อยมือไว้ข้างตัว และค่อมตัวเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่นะครับ การเดินผ่านผู้ใหญ่ในหัวข้อที่ 2 นะครับ การเดินผ่านผู้ใหญ่ในขณะที่ผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้ นะครับ ทั้งชายและหญิงให้เดินผ่านในลักษณะสำรวม เมื่อถึงผู้ใหญ่นั่งอยู่ ให้ทรุดตัวลงเดินเข่า เมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้ว ค่อยลุกขึ้นเดินครับ การเดินผ่านผู้ใหญ่ในหัวข้อที่ 3 นะครับ การเดินผ่านผู้ใหญ่ ขณะผู้ใหญ่นั่งหรือนอนกับพื้น ให้เดินผ่านระยะห่างพอสมควร ในลักษณะสำรวม เมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ให้เดินเข่า เมื่อผ่านไปจึงลุกเดินครับ การเดินในหัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือการเดินทั่วไปนะครับ เดินด้วยกริยาที่สุภาพเรียบร้อยสำรวมไม่เดินเสียงดังก่อให้เกิดความรำคาญแก่ผู้อื่นนะครับ หัวข้อต่อมานะครับหัวข้อที่2การนั่งนะครับ การนั่งเก้าอี้ต่อหน้าผู้ใหญ่ ให้นั่งตัวตรงสำรวมกริยามือทั้งสองข้างประสานกันวางบนหน้าขานะครับ การนั่งพับเพียบ ต่อหน้าผู้ใหญ่ มือทั้งสองข้างประสานกันไว้หน้าขาและเก็บปลายเท้าโดยเบนปลายเท้าเข้าหาสะโพกนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นมารยาทในการนอนนะครับ 1. การนอนหงาย นอนตัวตรงศีรษะหนุนหมอนให้สูงกว่าลำตัวเล็กน้อย เท้าและขาทั้งสองชิดกัน มือทั้งสองข้างวางใต้หน้าอกเล็กน้อยปล่อยลักษณะผ่อนคลาย การนอนในแบบที่สองก็คือการนอนตะแคง นิยมนอนตะแคงขวามือแนบลำตัวส่วนบนเท้าทั้งสองเหยียดตรง โดยเท้าซ้ายทับเท้าขวามีลักษณะการนอนของพระพุทธเจ้า ที่ทรงเจริญสติปัญญานะครับ ครับก็จบลงไปนะครับสำหรับมารยาทในการยืนการเดินการนั่งและก็การนอนนะครับ เช่นเคยนะครับเราก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายบท ให้นักเรียนได้จัดทำกันนะครับข้อที่1มารยาทในการยืน มีกี่แบบอะไรบ้างนะครับ 2. มารยาทในการเดิน ผ่านผู้ใหญ่ขณะนั่งเก้าอี้ ควรปฏิบัติอย่างไร ข้อที่ 3 หากนักเรียนจะนอนในลักษณะ ของพระพุทธเจ้า ทรงเจริญสติปัญญานะครับนักเรียนควรนอนในลักษณะใด ครับก็จะมีอยู่3ข้อเท่านั้นนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็สามารถส่งครูได้เลยนะครับ สำหรับงานเก่าๆที่นักเรียนยังค้างอยู่ นักเรียนจำไม่ได้ว่านักเรียนค้างงานอะไรนะครับนักเรียนก็ สามารถสอบถามครูได้นะครับเดี๋ยวครูก็จะส่งคลิปวิดีโอให้นักเรียนอีกครั้ง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบใจนักเรียนมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ พอแค่นี้สวัสดีครับ